เดี๋ยวเล่น Apex เบื่อกัน ไม่ว่าตีตีเพื่อนเต็มแล้วอะ
Introducing your champion.
น่าสงสาร ถ้าตีเพื่อนเต็มเราก็ต้องเล่นคนเดียว เหมือนเวลาที่ไม่มีใครเล่นด้วย ก็เล่นคนเดียว
I'm coming for you, friend.
อืม อืมอืม
This landing area will prove beneficial.
Let's land here.
<laughs>
Battle lies below.
จริง Apex เล่นคนเดียวคือแบบ พักก่อน
ทำไมวะ
เล่นคนเดียวเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ คือกูไม่ได้เก่งมากพอที่จะเล่นโซโล่ได้ไงเข้าใจ
จริงๆเพื่อนเราไม่น่าจะรีบโดด
อืม
คือยามันบินผ่าน ดิ่งหัวลมมันเร็วกว่า
อืม โอ้โห ปืนคู่ใจสุดๆรู้ไหมปืนไรเตอร์
We're inside the ring. Got the positional advantage.
โมซัมบิก
อืม ถ้ามึงทายถูกถือว่ารู้จักกันจริง
Charge rifle here.
เฮ้ย
Dibs.
First blood.
ปืนนั้นก็คือ Wingman
Heavy ammo here.
มันยิงกับใครวะไม่ได้ยิงกับเพื่อนเราดิ
กูโยน Wingman นี่เดี๋ยวนะ กูได้ยินไอสัตว์กูว่าเสียงแม่งดังแปลกๆ ไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
Firing. Reload.
อ่าไป กูจะไปต่อยมันกูจะไปต่อยมัน
จะล่วงแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เอา
กูขอต่อยสัตว์เอ้ย ต่อยไม่ถึงกูยิงแม่งก็ได้วะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยคือกู ล่วงเพราะกูไปเหยียบไฟ โอ้ ความโง่ของคนอะไอสัตว์เอ้ย ใครสแกนออกเพื่อน
อ้าว ทำไมลงไปกองอย่างนั้นล่ะน้องจี
ไอ้เหี้ยคือกูโดนไฟมันเว้ย งงที่ไหน
<laughs> กูซ้ำมาด้วยแก๊สอย่างเหี้ย
Thanks for having my back.
เอ้ยแม็กม่วงกูเอามาดิ
Giving my shields a recharge.
น้ำยง โอ้กูจะยิงมันจนเกือบจะล้มแล้ว
อ่ะอ่ะ อันนี้ไป
โอเคโอเค ถือว่าแลกเปลี่ยนสมดุล
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิง กูยิงตั้งเจ็ดสิบสี่ แล้วเว้ย
Using a med kit. One sec.
มันขึ้นไม่ได้วะ
กอกระแตก
แป๊บนึงขอเปิดกล่องอ่ะ ไม่มีของ
เห็นละ
อืม ถือว่ามีของแล้ว
ตายตีหนึ่ง
โอเค
ไอ้นั่นตรงนั้นอีกตีหนึ่ง
Looking for sniper optics.
น้องอีกตัว
กูรู้ว่ามึงเก่งกูเลยไม่แบบไม่เข้าไปช่วย ก่อแตกร่วง What
Tango down.
อะไรอะตะเกียเกิดอะไรขึ้นวะ งงจัง หมดยังยังไม่หมดนี่ ใช่ปะ
เออ ก็มันแค่น็อกเนี่ย
อืม
หึกูเหมือนได้ยิน แต่เบาเบาเหี้ยๆเลยได้ยินมันชาร์จก่ออยู่
เอาเดี๋ยว อยู่นี่
สัตว์เอ้ยผิดทาง
ก่อแตก ตาย
Reload.
อะไรวะ
Squad taken out. <laughs> I like what I see.
อะไรวะ
มีกระสุนมีกระสุนไรไหมเย้สวย
อืม งง
Give me a sec. Recharging shield.
มีแมนกับเอลสตาร์แล้ววะ
กว่าจะได้คิวก็อืม เฮ้ย ไปเข้าวงเอ้ยเข้าทำ ขนมแม่งอร่อยวะ คือกินขนมตอนแบบนั่งกินปกติก็คือไม่อร่อยเท่ากินตอน stream ไม่เข้าใจ อ้าว
มันคันคันหัวจังวะ
คันหัวไม่รู้เป็นอะไรโอ้ยโหย ติดติด อยากกินชาไข่มุกอะเตอร์
ปิดแล้วไอ้ห่าตอนเนี้ย
อืม
ช้าไปนะคืนเนี้ย
คือจริงๆอะตั้งใจจะสั่งตั้งนานแล้วเว้ย แต่ว่า สั่งไม่ทัน
จีมีไรอะโมปะ
Light ammo here.
กูมีอยู่ในตัวร้อยยี่สิบอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนน้องไม่ใช่น้องไม่มีแบบนี้
เออไอ้เหี้ย ได้ยินเสียงเหมือนน้องเฉยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นคนปะวะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
นั่นคนปะวะ
ใช่ใช่
ใช่ไอสัตว์กูว่าเอ๊ะเอ๊ะอะไรวะมันแปลกๆตาไปนะ ก่อฟ้า มีตัวมีออกเทนอยู่นี่นะ
กูไม่น่าใช้เลย
เอ้ยออกเทนอยู่หลังมึงพ่อ
อ่า อ่า ไม่เห็น
Heads up. Dropping the pain.
There's an airstrike inbound.
ถอยมาเพื่อน
มันซ้ำกูแล้วมันซ้ำกูแล้ว
กูกำลังมา
เฮ้ยมันจะซ้ำกูอะไรนักหนาวะ
โอ้ก่อแตกไว้ ลงหนึ่ง
สโมกสโมก
I gotcha.
มา
ทำไง
เฮ้ยมาแล้ว
สโมกกันก็ได้เฮีย
เข้ายี่สิบสี่แล้ว เพื่อนทำเหี้ยอะไรอยู่ เพื่อนทำอะไรอยู่ถามก่อน อ่ะ กูต้องชุบมึงด้วยไหม เฮ้ย
อ้าวไม่ต้องว่ะ
เฮ้ย บ้าบอ You are the new kill leader.
อะไรกัน วะ
I nearly
You are the new อุ้ยเฮียกดผิด
so much to notate.
You are the new kill leader.
เออ
New kill leader. อยากได้แม็กอะ
I need an extended light magazine. Body shield here. Level two. You need one if you don't have it.
อยากได้กระสุนไลท์ด้วยกระสุนไลท์หมด โอเคได้ละ
โอ้โหกูก็แทบไม่มีเลยดิถ้า กูใช้
Heavy ammo here.
ไม่เป็นไร
กูใช้ปืนไลท์สองกระบอกหายละ
ใช่เหรอ
เออลาก่อนปืนไลท์
ไปไปเราไปฟาร์ม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนกระบอกก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรมึงใช้ไปเลย เดี๋ยวกูไปหาข้างหน้าก็ได้
Medical aid.
ไหนอะ
เออ ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่
I have a subject in view.
เฮ้ย
Spotted. Double timing it.
มันยิงกูหรือมันแค่กระสุนเฉี่ยววะ
เฉียวยิงกูเลยเพื่อนเราจะรีบเปิดติดไปไหนวะ
อืม นั่นดิ ไหนในบ้านเหรอ
นู่น
ฝั่งหลัง โห เยอะเยอะกูว่าหลายตีอะ
Gas trap deployed. Placing gas trap.
มันพูดอะไรของมันวะ
ไอ้โรจีน
ว่า
ไอ้มึงทำ สี่สามหนึ่งที่มันเป็นงานเดี่ยวอีกงานยังวะ
เออ กู stream อยู่เพื่อน
ไอ้ที่ อาร์ โอ ไอ อ่ะ
กู stream อยู่เพื่อน
อ๋อขอโทษ
<laughs> เดี๋ยวว่ากันนะ ถ้าเข้ายังอะ <laughs> กู stream อยู่เพื่อน
โอ๊ย
กูงงเลยเนี่ย กูไปไหนต่อเนี่ย มันอยู่ไหนอะเพื่อน
อยู่ข้างใน
กูเข้าไปข้างในเลยปะโอ้มันไม่มีทางเข้าข้างๆอยู่หรอเพื่อนแป๊บนึง
อ้าว
เพื่อนทำอะไรก่อน โอ้ มันชุบแล้วนั่นอะอืม กูหาทางเข้าไม่ได้เพื่อนแป๊บนึง
เจ็บมาก
ไอ้เหี้ยหาทางเข้าไม่เจอ
เฮ้ยน็อกตัว
เออเออกำลังไป หาทางเข้าไม่เจอ
ตายเลย
โอเค
That kill signaled the end of that entire squad.
ว้าว
You'll be all right. I gotcha.
Thank you.
Phoenix kit here. Patches you up good. Shield and health.
Administering medical aid.
Shield cell here.
สี่
Recharging my shields.
พาวเลอร์พาวเลอร์ มีอีกตี้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห หืม
ล่าสุดอยู่ในบ้านเนี่ย
Close.
อืม เฮ้ยมีกล่องอยู่ทางขวา
ได้ยินเสียง
อยู่นี่ เกาะขาว หน้าเกาะอีโวขาวด้วยซ้ำ ร่วง
ไล่ลาแตกเออ
เฮ้ย
เฮ้ยกูขอคว้างแก๊สใส่มัน
โอ้เฮียกูร่วง เพื่อน เพื่อน
You are fortunate we are on the same team.
งงใช่ไหม เฮ้ย
Care package touching down. They usually
แป๊บนึงนะทุกคน
แป๊บนึง
ก่อแตก
จีนหลังเข้า จีนหลังเข้า
เออ ยิงอยู่ เฮียจะล่วงแล้ว โอ้ย พ่อเอ้ย
ตายตาย ปั๊มปั๊มไป
แป๊บนึงแป๊บนึง กล่องมันหายไปไหน โอเคโอเค
Predictable, perhaps.
โอเค เพื่อนตาย
เจ็บมากเจ็บมาก
เออเออรู้แล้ว
โอ้ย
เตอร์ถอยเตอร์ ไอ้เฮียนี่ก่อแตก
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโลมาก มันโลมากจิน
เออ
Oh, painless knocking at the door.
ล่วงหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน damage ด้วยนี่หว่าลืม
Watch out. My vision is clear.
Give my shields a recharge.
สวย น็อกอีกหนึ่ง
มันปั๊มเองนี่มันมีตัวปั๊มเอง
ไม่ใช่เฮียนี่
ทีนี้นี่นี่
fuck man
มันเพิ่งปั๊มขึ้นมาเพิ่งปั๊มขึ้นมา
ไอสัตว์กระสุนหมดมึงเป็นไปได้ยังไงฮะมึงกระสุนหมดเนี่ยฮะ เฮ
เออสวย้
ยเอ้ยเฮียลืม
I got your back.
โอ้ย เป็นไปได้ยังไงกระสุนหมดเนี่ย
I appreciate your assistance.
เก็บเพื่อนก่อนเฮีย
One minute. Hey, got our squad mate's banner.
ว่าน่าจะชุบไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม โอ้ย กูขอปั๊มก่อน
Using a med kit. One sec.
จะบ้าตาย
forty-five seconds.
เจ็ด kill กูยังไม่ได้เป็น kill leader อีกเหรอถามจริง
กูแปดคิว
อ๋อไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเวอร์ชันวะ
มึงนี่เอง
Three zero. Rings close.
เฮ้ยเดเวอร์ชัน
Dibs.
โห มันพูดว่าอะไรวะ
น็อกชิลน็อกชิล
น็อกชิลไม่เอาเพราะว่ามันไอ้นี่ไปแล้ว เตอร์มึงว่าร้อยเจ็ดสิบหกนัดพอปะวะ
Not too far from ring. Got ten.
ได้อยู่
มึงไปเอาไอ้นี่ดิ
ได้ยินละจีได้ยินละ
airdrop เออ กูว่าดีละ นู่น
เกาะเกือบแตก ปั๊มแป๊บ
เหี้ยเอ้ยไม่รู้จะเอาอะไรใครก่อนเลย แป๊บนึงนะ
เกาะแตกอีกตัว
กูชาร์จเลยปะ
แป๊บนึงใหญ่ช้าใหญ่ช้ามันมีสามตัว
อ๋อชิบหายกู โอ้โอ้เฮียแก๊สใครวะแก๊สมึง
เกือบล้มตัว
เตอร์เตอร์ถอยเตอร์เตอร์เติม
Healing my wounds.
เตอร์วางแก๊สข้างหลังหน่อยดิ
ได้
Independent variable added.
วงอยู่กับมันอีก
อืม
Subject in view.
นี่นี่มันอยู่นี่
แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน โอเคอันติกูพร้อมแล้ว
ตกใจตกใจมีคนตกใจ
เอาเลยปะ เอาเลยปะเอาเลยปะ
Rings nearby. One minute till close.
เกือบล้มเกือบล้ม
Painless of waiting.
เออ
Double timing it.
เดี๋ยวคุณดันดันไป น็อกตัว
ไอ้เหี้ยนี่จะน็อก
น็อกอีกตัว
สวย ตาย ขอก่อนหน่อยนะจ๊ะอีหนูอู้อู้
เออ
เฮ้ยขอยิงด้วยขอยิงด้วยขอยิงด้วยขอคิวหนึ่งขอคิวหนึ่ง
เอาไปเลย
ก่อทองก่อแตกแล้ว เออมึงอยู่นิ่งๆไปเลยนะ
The ring moving.
อุ้ยเติมเร็วจังอะตัวเธอ ก่อแตกแล้วกูขอกูขอ
เอาเดินเข้าแก๊สกูด้วย
ไหนไหนหายไปไหนหายไปไหน
เอาเอาไป โอ้โหอยู่ดีแล้วเนี่ย
โอ้ยกูช้าก็มึงไม่ช้าเพื่อน
มึงไม่ทัน
ก็มันก็กูช้าแก๊สมึงไม่ช้าโห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แม่ไอ้เหี้ย กูบอกอยู่นี่ละกูบอกไม่เห็นนะมันเดินเข้าแก๊สมึงอ่ะ
Apex Champions.
เออกูก็ลืมเลยกูแบบทุกอย่างสว่างสดใสอะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วกูก็เดิน